วิญญาณของคุณเคยเกิดมาหลายครั้งแล้ว วันนี้โอป้าจะนำแนวคิดของ Dolores Cannon จากหนังสือที่ชื่อว่า The Convolute Universe ซึ่งพูดเกี่ยวกับ Quantum Healing Hypnosis หรือ คิว เอช เอช ที ชีวิตนี้อาจจะไม่ใช่ครั้งแรกที่คุณมาอยู่บนโลกใบนี้ คุณเคยรู้สึกไหมว่าคุณคุ้นเคยกับบางสถานที่ตั้งแต่ครั้งแรกที่ไปถึง คุณเคยรู้สึกไหมว่าคุณเจอใครบางคนแล้วก็รู้สึกว่าคนคนนี้เหมือนเราเนี่ยรู้จักกันมานานมากเลย หรือว่าคุณมีพรสวรรค์บางอย่างโดยไม่เคยเรียนรู้ และนั่นอาจจะไม่ใช่เรื่องบังเอิญ และมันอาจจะเป็นความทรงจำที่คุณระลึกได้จากชีวิตก่อนหน้านี้ ที่คุณเคยมีมาก่อนแล้ว โดโลเลสแคนนอนได้กล่าวไว้ว่า ถ้าคุณนั้นเคยเกิดมาหลายครั้งแล้ว คำถามที่แท้จริง แล้วในชาตินี้คุณจะตื่นรู้ได้หรือยัง ข้อหนึ่ง วิญญาณของคุณคือผู้เดินทาง ไม่ใช่ผู้มาเยือนโลกเพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้น ชีวิตของคุณนั้นไม่ใช่จุดเริ่มต้น แต่มันคืออีกบทบาทหนึ่งของเรื่องราวที่ยาวนานเกินกว่าที่สมองจะจดจำได้ ใน Quantum Healing Hypnosis หลายพันเคส เชื่อว่าวิญญาณจำนวนมากย้อนเห็นตัวเองในชีวิตก่อนหน้า ทั้งที่ตัวเองนั้นอยู่ในยุคโบราณ อยู่ต่างวัฒนธรรม หรือแม้แต่ต่างดาว คุณคือวิญญาณในโลกอมตะที่เคยเป็นหลายสิ่งหลายอย่างมาก่อน การเกิดซ้ำไม่ใช่บทลงโทษ แต่คือการเรียนรู้ของจิตวิญญาณนั้น วิญญาณจะกลับมาทำภารกิจให้สมบูรณ์ในแต่ละชาติ การจำไม่ได้ไม่ได้แปลว่ามันไม่เคยเกิดขึ้น เช่น ผู้หญิงวัย สี่สิบ ปีที่อาจจะเคยกลัวทะเลแบบไม่มีเหตุผล และหลังจากที่เธอทำ Quantum Healing Hypnosis เธอเห็นภาพตัวเองจมน้ำในสมัยที่เป็นหญิงสาวโรมันโบราณ หลังจากนั้นความกลัวทะเลก็หายไป โดยไม่ต้องบำบัดแบบเดิมอีกเลย เทคนิคนะครับก็คือให้ลองหลับตาแล้วตั้งจิตถามว่าฉันเคยเป็นใครมาก่อน แล้วจดสิ่งแรกที่คุณนั้นรู้สึกและคิดได้ ข้อสอง ความกลัวซ้ำๆอาจจะเป็นแผลจากชาติที่แล้ว หากคุณนั้นมีความกลัวที่ไม่มีเหตุผลกับเรื่องใดๆก็ตาม เช่น กลัวการพูดต่อหน้าผู้คน กลัวความรัก กลัวการถูกทอดทิ้ง นั่นอาจจะไม่ใช่เรื่องของในชาตินี้ แต่มันคืออารมณ์ที่ยังไม่จบจากชาติที่ผ่านมา ซึ่งมันก็ยังติดอยู่ในจิตใต้สำนึกของคุณ ความกลัวที่ไม่มีที่มา มันก็คือความจำที่ยังฝังไว้ในพลังงาน การรู้ต้นตอจะปลดล็อกได้รวดเร็ว แผลทางจิตจะไม่หายด้วยกาลเวลา แต่หายด้วยการตื่นรู้และความเข้าใจ การย้อนกลับไปดูอดีตมันคือการปลดปล่อยพลังงานเก่าๆ เช่น ผู้ชายคนหนึ่งกลัวการถูกหักหลังตลอดชีวิต เมื่อเข้าสู่ภาวะสะกดจิต เขาได้เห็นตัวเองเป็นขุนพลในยุคจีนโบราณที่ถูกสังหารโดยเพื่อนรัก แต่หลังจากนั้นเขาเริ่มมีความสัมพันธ์ที่ดีขึ้นกับผู้คนอย่างที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน จงเขียนว่าคุณกลัวอะไรที่สุดโดยไม่ต้องหาเหตุผล แล้วนั่งจินตนาการว่ามันอาจจะเคยเกิดขึ้นจริงในอดีตหรือเปล่า แล้วให้อภัยตัวเองณตอนนั้น ข้อสาม ความฝันบางอย่างคือเศษเสี้ยวของความทรงจำที่เรานั้นอาจจะยังไม่ลืมมัน คุณเคยฝันว่าคุณเป็นอีกคนไหม อยู่ในที่ที่หนึ่ง พูดภาษาแปลกๆ หรือว่ารู้สึกราวกับว่าเหมือนความฝันนั้นมันจะจริงเกินไปหรือเปล่า จากการวิจัยหลายเคสพบว่าความฝันในบางรูปแบบคือคลื่นของความทรงจำจากจิตวิญญาณเก่าที่รอการปลดล็อกและการตื่นรู้ จิตใจของเรานั้นตอนหลับมันจะมีคลื่นเทต้าที่จูนกับความจริงในระดับของจิตวิญญาณ บางความฝันคือการกลับบ้านไปยังวิญญาณดวงเดิม ฝันบ่อยๆแบบเดิมๆเท่ากับความทรงจำที่เขาอยากจะสื่อสารกับคุณให้ตื่นรู้ในตอนนี้ ความฝันนั้นคือช่องทางที่ไม่มีกรอบของเหตุผล จงเขียนบันทึกความฝันทันทีหลังจากที่คุณตื่นนอนโดยไม่ต้องคิดอะไรมาก และคุณจะเห็นแพทเทิร์นหรือว่ารูปแบบบางอย่างปรากฏชัดเจนขึ้นเรื่อยๆ ข้อสี่ คนบางคนเข้ามาในชีวิตคุณเพื่อเรียนรู้ซ้ำในสิ่งที่มันยังไม่เสร็จ คุณเคยเจอใครสักคนแล้วก็รู้สึกเหมือนกับว่าเราเคยเจอกันมาก่อนไหม โดโดเลสยืนยันว่าเรามักจะกลับมาเกิดกับกลุ่มวิญญาณเดิมเพื่อมาเคลียร์บางอย่างที่ค้างคา เช่น ค้างคาใจ ค้างคากาย ในชีวิตก่อนหน้านี้ คนที่คุณผูกพันมากก็อาจจะเป็นพ่อแม่ คนรัก ศัตรู หรือแม้แต่ลูกของคุณในชาติที่แล้วก็ได้ ความสัมพันธ์ที่เจ็บมากๆ มันคือบทเรียนที่ยังเรียนไม่จบ ต้องกลับมาตื่นรู้ในตอนนี้ คนที่อาจจะทำร้ายคุณที่สุด อาจจะเป็นคนที่รักคุณที่สุดในโลกของจิตวิญญาณก็ได้ ความรัก ความเจ็บ ความผูกพัน ล้วนเป็นสัญญาจากจิตใจเก่าๆ เมื่อคุณรู้สึกเจ็บปวดกับใครก็ตาม ให้ตั้งคำถามว่าฉันกับเขาเคยมีอะไรต่อกันมาก่อนหรือเปล่า แล้วลองปล่อยจิตใจให้ภาพนั้นแวบขึ้นมา จะเป็นในจินตนาการหรือว่าความคิดความฝันก็ได้ ข้อห้า ความชอบเฉพาะทางมันคือพรสวรรค์ที่วิญญาณเคยได้ใช้มันมาแล้ว บางคนนั้นร้องเพลงได้ตั้งแต่สามขวบ บางคนก็เต้นได้นะครับ คุณจะเห็นว่าเด็กยุคใหม่เนี่ยในโซเชียลมีเดียบางคนก็ระลึกชาติได้ บางคนทำอะไรบางอย่างที่ผู้ใหญ่อย่างเราเนี่ยก็ไม่เคยรู้จริงไหมครับ บางคนเนี่ยพูดได้หลายภาษา ทั้งที่ยังไม่เคยเรียนด้วยซ้ำ นั่นคือข้อมูลพลังงานจากอดีตชาติที่ติดมาพร้อมกับจิตวิญญาณนั้น ทักษะบางอย่างไม่ต้องเรียนใหม่ เพราะคุณเคยใช้มันมาแล้ว ความถนัดและทักษะเฉพาะทางบางอย่างนั้นเป็นสัญญาณจากอดีตชาติ สิ่งที่คุณรักที่สุดนั้น ตอนนี้ก็อาจจะเป็นสิ่งที่คุณเคยมีในหลายชีวิตที่ผ่านมาก็ได้ จิตวิญญาณไม่เคยลืมอะไร แค่จิตสำนึกนั้นหรือร่างกายณตอนนี้ยังจำไม่ได้เท่านั้นเอง จงสำรวจสิ่งที่คุณรู้สึกชอบและรักหลงไหลแบบไม่มีเหตุผล หรือว่าเก่งได้แบบที่คุณเนี่ยไม่เคยฝึกมาเลย ไม่เคยเรียนมาก่อน แล้วก็จงฝึกมันต่อไป เพราะนั่นคือภารกิจที่ในชาติที่แล้วได้กำหนดไว้ให้กับคุณ ข้อหก ความรู้สึกคุ้นที่ไร้คำอธิบาย มันคือเสียงเรียกจากความทรงจำของจิตวิญญาณ คุณเคยไปที่ไหนแล้วก็น้ำตาไหล ทั้งที่คุณไม่รู้ว่าทำไมไหมครับ หรือว่าเห็นบางสถานที่บางแห่งแล้วก็รู้สึกว่า เอ๊ะ มันเหมือนกับว่าฉันเคยอยู่ตรงนี้มาก่อน จากการวิจัยหลายเคสรายงานตรงกันว่า จิตของคุณนั้นอาจกำลังระลึกชาติแบบไร้คำพูดก็ได้ ความคุ้นเคยแบบไม่มีเหตุผล เขาเปรียบว่ามันคือความทรงจำทางจิตวิญญาณครับ บางที่บางแห่งเนี่ยเก็บร่องรอยพลังงานที่วิญญาณของคุณเนี่ยเคยใช้ชีวิตอยู่ ถ้าร่างกายนั้นสั่นสะเทือน ใจพองโตนั่นอาจจะแปลว่าคุณเคยมาที่นี่แล้วเมื่อก่อน ความทรงจำของจิตวิญญาณจะฝังอยู่ในสนามพลังงานรอบตัวคุณ เวลาที่คุณเจอสิ่งที่คุณอินโดยไม่มีเหตุผล ลองใช้เวลาสักครู่ครับ หลับตาแล้วก็ถามตัวเองว่า ฉันเคยมาอยู่ที่นี่ในรูปแบบไหนกัน เพราะฉะนั้นนะครับ การที่คุณมาอยู่ในชาตินี้ มีครอบครัว คนรักแบบนี้ พบเจอเหตุการณ์บางอย่างในตอนนี้ ไม่ใช่เพราะว่าบังเอิญ เพราะจิตวิญญาณของคุณนั้นเลือกแล้วว่าจะมาเรียนรู้อะไร ทำภารกิจอะไรในชาตินี้ ข้อเจ็ด คุณเลือกครอบครัวนี้ด้วยตัวเอง แม้จะเจ็บปวดก็ตาม สิ่งที่โดโลเลสเนี่ยย้ำไว้เสมอครับก็คือ เพราะในระดับจิตวิญญาณ คุณไม่ได้เกิดมาแบบสุ่ม แต่คุณเลือกพ่อแม่ สภาพแวดล้อม สถานการณ์ที่เหมาะกับบทเรียนที่คุณอยากจะเรียนในชาตินี้ โดโลเลสได้กล่าวไว้ว่า พ่อแม่ของคุณนั้นคือครูที่จิตวิญญาณนั้นเลือกมาโดยรู้ว่าจะช่วยให้เราโตในแง่ใดในชาตินี้ตอนนี้ ความเจ็บปวดในวัยเด็กมันคือบทเรียนที่ลึกที่สุดของจิตวิญญาณ และไม่ใช่ทุกคนจะได้พ่อแม่ที่สมบูรณ์แบบ แต่ทุกคนจะได้คู่สัญญาของตัวเอง และเมื่อคุณเข้าใจสิ่งนี้ คุณจะเลิกโทษโชคชะตา แล้วเริ่มเรียนรู้จักมัน จงเขียนจดหมายถึงพ่อแม่ แต่ไม่ต้องส่งนะครับ เขียนในสมุดของคุณ แล้วขึ้นต้นว่า ฉันรู้แล้วว่าทำไมฉันถึงเลือกคุณ แล้วก็ตามด้วยสิ่งที่คุณรู้สึกตื่นรู้กับพ่อแม่ของคุณนะครับ ข้อแปด ความเจ็บช้ำในชีวิตคือบทเรียนเดิมที่คุณยังไม่ผ่าน แต่คุณต้องมาเรียนรู้ในตอนนี้ คุณเคยสงสัยไหมว่าทำไมบางเรื่องเนี่ยเบื่อจังเลย ไม่ชอบเลย ทำไมฉันต้องเจอเรื่องนี้อีก ทำไมฉันจะต้องเจอคนแบบเดิมด้วย ทำไมฉันจะต้องเจอคนแบบนี้กลับมาในชีวิตซ้ำๆ จากการวิจัยครับพบว่าคนที่ยังไม่ผ่านบทเรียนด้านจิตวิญญาณเดิม ก็จะดึงดูดสถานการณ์แบบเดิม จนกว่าตัวเองจะเรียนรู้เรื่องนี้จริงๆ ความสัมพันธ์ที่วนลูปมันคือสัญญาณว่าคุณยังไม่เข้าใจบางอย่าง การเจ็บช้ำซ้ำๆเป็นการสะกิดให้คุณรู้ทันในโลกนี้ วิญญาณนั้นไม่ได้ลงโทษคุณ แต่มันจะไม่ยอมให้คุณผ่านแบบทางลัดเด็ดขาด และเมื่อคุณเปลี่ยนโลกภายในและตื่นรู้มากขึ้น บทเรียนก็จะจางหายไปทันที เมื่อเจอสถานการณ์ซ้ำๆ ให้คุณนั้นถามตัวเองว่า ฉันเรียนรู้อะไรจากเหตุการณ์นี้แล้วหรือยัง ข้อเก้า ความฝันของคุณในชาตินี้ต่อยอดมาจากอดีตของจิตวิญญาณ หลายคนมี passion บางอย่างที่อธิบายไม่ได้ เช่น ฉันเกิดมาก็มีภารกิจ รู้สึกว่ามีนะครับ อยากจะช่วยผู้คน อยากปกป้องสัตว์ อยากสอน อยากสร้างอะไรบางอย่างครับ จากการวิจัยพบว่าความฝันเหล่านี้มักจะเกิดจากภารกิจที่ยังไม่จบในชาติก่อน หรือว่าต้องทำให้เสร็จ แล้วในชาตินี้คุณกลับมาเพื่อทำให้มันสมบูรณ์ วิญญาณนั้นไม่เคยลืมว่าตัวเองเป็นใครมาก่อน เห็นไหมครับว่าบางคนเกิดมาก็เป็นนักร้อง นักเต้น บางคนก็เป็นนักวาดรูป บางคนเป็นศิลปินต่างๆ บางคนก็เป็นครูสอน แต่ละคนนะครับสังเกตว่ามีทักษะเนี่ยที่เกิดมาแตกต่างกัน เขาบอกว่านั่นก็อาจจะเป็นสิ่งที่จิตวิญญาณเก่าเนี่ยมาใช้ชีวิตในชาตินี้เพื่อทำภารกิจนี้ให้สำเร็จครับ วิญญาณของคุณนั้นไม่เคยลืมว่าตัวเองเป็นใคร ความฝันของคุณที่คุณเนี่ยฝันบ่อยๆอาจจะเป็นสิ่งเรียกจากภารกิจเดิมก็ได้ หากคุณนั้นเดินตามความฝันคุณจะรู้สึกคุ้นกับมันอย่างประหลาดใจ และจักรวาลจะช่วยคุณเพราะคุณเกิดมาเพื่อสิ่งนี้ จงจดว่าถ้าฉันมีชีวิตโดยไม่ต้องกลัวอะไรเลย ฉันอยากจะทำอะไร ลองใช้สมาธิเกี่ยวกับเรื่องนี้ครับ และนั่นคุณอาจจะพบร่องรอยของภารกิจในแง่ของจิตวิญญาณ ข้อสิบ ความรู้สึกเบื่อโลกอาจจะไม่ใช่โรคซึมเศร้า แต่วิญญาณนั้นกำลังโหยหาบ้านหลังเดิม มีผู้คนจำนวนมากครับที่โดโลเลสได้กล่าวไว้ว่าเขาคือกลุ่มวิญญาณที่ไม่ได้เคยเกิดแค่บนโลกเท่านั้น แต่เคยอยู่ในมิติอื่นที่สงบและเบากว่า เมื่อพวกเขากลับมาเกิดมันจะรู้สึกแปลกแยก เบื่อหน่ายไม่เข้าใจโลก เพราะพลังของโลกนั้นมันหยาบจนเกินไป ความรู้สึกที่ไม่เข้ากับโลกอาจจะไม่ใช่ปัญหาทางจิต แต่มันคือสัญญาณจากโลกของจิตวิญญาณ คุณไม่ได้แปลก คุณแค่ต่างมิติ วิญญาณบางกลุ่มนั้นมาเพื่อปลุกโลก ไม่ใช่มาเพื่อปรับตัว เมื่อคุณรู้ตัวตน คุณจะหยุดเกลียดตัวเอง ทุกเช้าให้คุณพูดกับตัวเองว่า แม้ฉันไม่ได้จากที่นี่มา แต่ฉันมาเพื่อช่วยที่นี่ ข้อสิบเอ็ด ความตื่นรู้ไม่ได้เริ่มจากการคิด แต่มาจากการที่ระลึกถึงความจริงเดิม ความตื่นรู้คือจังหวะที่จิตของคุณนั้นจำได้ว่าคุณเป็นใคร มันไม่ใช่การอ่านหนังสือเยอะหรือว่าเข้าอบรมใดๆนะครับ แต่มันคือจังหวะที่หัวใจของคุณนั้นสั่นสะเทือนโดยไม่มีเหตุผล แล้วคุณก็รู้ทันทีว่านี่คือสิ่งที่จริงที่สุดแล้ว การตื่นรู้นั้นไม่ใช่การจำอะไร ไม่ใช่การศึกษา มันมาจากโลกของจิตวิญญาณที่กำลังกระซิบบอกคุณ บางครั้งนะครับ แค่ประโยคเดียวก็ทำให้ชีวิตคุณนั้นเปลี่ยนทั้งชีวิต และเมื่อคุณระลึกได้ พลังงานของคุณจะเปลี่ยนทั้งโลกภายในและโลกภายนอก โลกใบเดิมนั้นจะไม่เหมือนเดิมอีกเลย ข้อสิบสอง ชีวิตนี้คือเวทีให้วิญญาณคุณเล่นบทที่สมบูรณ์แบบที่สุดเท่าที่เคยเล่นมา โดยโดเลสแคนนอนเชื่อว่าชีวิตปัจจุบันนั้นคือบทบาทที่คุณเขียนเองได้ เพื่อเยียวยา ตื่นรู้ หาบทเรียน และขยายจิตสำนึกคุณในชาตินี้ และถ้าคุณตื่นรู้แล้ว คุณสามารถเขียนตอนจบใหม่ได้เสมอครับ ไม่สำคัญว่าที่ผ่านมานั้นในอดีตหรืออะไรก็ตาม คุณจะแย่แค่ไหน แค่คุณตื่นรู้ คุณก็สามารถเริ่มบทบาทใหม่ได้ในทันที ชีวิตนี้ที่เราเกิดมาเนี่ยเขาเชื่อว่ามันไม่ใช่การชดใช้ แต่เป็นเวทีที่คุณเลือกเอง เพื่อเกิดมาเพื่อตื่นรู้อะไรบางอย่าง อย่างที่บอกนะครับ ทุกคนเกิดมามีภารกิจแตกต่างกัน บางคนเกิดมาเต้นเก่งเลย บางคนเกิดมาก็เป็นนักร้องนะครับ บางคนเนี่ยพยายามที่จะฝึกดนตรีก็เล่นไม่ได้สักที แต่บางคนเนี่ยโอ้โหแบบลื่นไหลมากๆ คุณไม่ได้เกิดมาโดยบังเอิญครับ คุณมาเพื่อเข้าใจตัวเองให้ลึกกว่าเดิมในชาตินี้ คุณไม่ได้อยู่คนเดียว คุณคือส่วนหนึ่งของจิตวิญญาณใหญ่มหาศาล ไม่มีอะไรผิดพลาด แม้แต่ความเจ็บปวดก็เขียนมาให้คุณตื่นรู้ ทุกคืนก่อนนอนได้พูดว่าฉันยอมรับบทเรียนในชีวิตนี้ และต่อไปนี้ขอใช้ชีวิตอย่างมีความหมายที่สุด คุณไม่ได้เกิดมาแค่ครั้งเดียว และคุณไม่ได้ลืมทุกอย่าง แค่ความเงียบยังไม่ลึกพอที่จะฟังเสียงจิตวิญญาณคุณที่แท้จริง ชีวิตนี้คือบทใหม่ที่คุณเขียนเองได้ เพื่อเยียวยาเรื่องเดิม เรียนรู้สิ่งใหม่ และเติบโตไปได้ไกลกว่าเดิม ไม่มีใครเป็นวิญญาณใหม่จริงๆ มีแต่คนที่ยังไม่เคยตื่นรู้เท่านั้นเอง อย่าลืมกดติดตาม Motivation Podcast เอาไว้ เพื่อรับอาหารสมองคนสำเร็จทุกวัน
อันนี้เป็นตัวอย่าง อีบุ๊กประจำสัปดาห์สำหรับสมาชิก Premium Club ในช่อง Motivation Podcast นะครับ ทุกๆสัปดาห์เราจะมี อีบุ๊กให้กับคุณ แน่นอนครับ คุณสามารถโหลดได้ฟรี เพียงแค่คุณสมัครสมาชิก
บทเรียนสำคัญที่จะช่วยคุณยกระดับชีวิต ยกระดับธุรกิจไปสู่ชีวิตที่คุณต้องการ ด้วยศาสตร์ เอ็น แอล พี จิตวิทยา Mindfulness ธุรกิจ และการตลาด Motivation Podcast Premium Club อัปเดตเนื้อหาใหม่ทุกๆเดือน สิทธิพิเศษเฉพาะคุณทั้งเนื้อหาพรีเมียมและส่วนลดทุกโปรแกรม
พิเศษ สัมมนาสดพัฒนาตัวเองเฉพาะสมาชิกใน Premium Club เท่านั้น สนใจสมัครของช่องทางไหนไปสมัครกันได้เลย เพียงเดือนละ แปดสิบ บาทเท่านั้น สมัครได้ที่หน้าแรกหรือว่าไปที่ ไลน์ แอดไซน์โอป้าอีสานได้เลย ขอบคุณมากครับ